ครับวันนี้มาบินที่สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้มาบินที่ ปทุมนะครับ สนามปทุมนะครับเนี่ยครับมี
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ครับ พาราให้ชมด้วยนะครับ
ไม่ได้หน่อย เวลาน็อกมันล็อกจับ จริงวะล่ะ ไม่ล็อกหัวนะ อ๋อ เนี่ยโต้งเนี่ยเอาไปบินกรุงเทพเราเนี่ยสบายเลย ไม่เลยนะแคบนะข้างหน้า
นี่ครับสนาม มาทางลาดหลุมแก้วครับ สนามจะกว้างใหญ่ มีเพื่อนสมาชิกเรานะครับ จากประตูกรุงเทพครับ เพราะนั้นผู้จัดการหนองจอกครับ ตอนนี้เพื่อนสมาชิก สนามโล่งกว้างดีครับแต่ว่าเสียงเดียวคือ รถมาขับช่วงเย็นๆกันเยอะมากงั้นค่อนข้างจะ ความปลอดภัยต้อง ระวังความปลอดภัยเรื่องความปลอดภัยนะครับบางที เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ จะมี คนมาบินพาราด้วยฮะเป็นชมรมของเขา ฝีมือมากครับคนนี้ เหมือนจะลงครับแต่ไม่ลง วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่มา เยี่ยมเยือน เพื่อนสมาชิกที่ปทุมนะครับ นั่นคืออาจารย์จูนกำลังสอนลูกศิษย์อยู่
ได้ปะ ได้ ได้
X50 กำลังติดเครื่อง ครับก็ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ แดดเริ่มตกแล้ว ครับก็ ดูชมบรรยากาศที่สนาม ปทุมนะครับที่ลาดหลุมแก้ว ไกลหน่อยครับแต่ก็สมาชิกเยอะดีนะครับมีสมาชิกทั้งนั้นนะครับ
ตามงานวัด
นะครับพาราอยู่บนนู้นอีก หลายคนครับเขาเล่นกัน ครับ โอ้ครับสูงสูงนู่นแล้วครับ นี่เล่นต่ำๆครับโอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ